หลายคนตกใจว่า อายุน้อยร้อยล้านสตูดิโอได้มีโอกาสต้อนรับนักไลฟ์มืออาชีพ แล้วก็เป็นปรากฏการณ์แบบโอ้โหคนมาไลฟ์ขายของกัน
ครับ มาที่แห่งนี้เรามีของมาให้ เรามีบูธมาเลย เอามาสแกนกันเลย แบรนด์ก็สแกนกันเลย ทาง creator ก็เอาของมาไลฟ์กันเลย โห สนุกสนานมาก
สนุกก็ตกใจเหมือนกันนะ บางคนน่ะที่เข้าไปถามเนี่ย ถามว่าวันหนึ่งอ่ะไลฟ์กี่ชั่วโมง ผมเคยเจอสูงสุดนะวันหนึ่งไลฟ์16 ชั่วโมงเพื่อน
ในแง่ของ creator ได้อะไร ก็เราจะไปขอ GP ที่มันเยอะมากกว่าเดิมมาให้พวกเรา แต่ในช่วงเดือนนี้อาจจะได้ 35% จากปกติ Open Rate 10% มาสังกัดเราและมาทำแคมเปญร่วมกับทางแบรนด์มาทำแคมเปญร่วมกับเราได้ 35
โอ้โห
โอ้นี่คือมาอยู่ในสังกัดได้เรียนรู้ด้วยได้ GP ที่เยอะขึ้นด้วย ก็ลองดู
ผมเจอลุงอายุ75วันนั้นไปคุย
ขายอุปกรณ์ช่าง
ใช่เดือนละ 300,000
ผมว่าอันเนี้ย เปลี่ยนแปลงเลย เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยว่าจริงๆแล้วเวลาเราสัมภาษณ์แขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จแล้วกันปัจจัยหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือว่าเวลามีสิ่งใหม่ แล้วเขาคว้าโอกาสเรียนรู้มันและคว้ามันได้ทัน
ก้องสตอรี่พอดแคสต์
ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStoryPodcast ครับผมก้องครับ
ผมยุทธครับ
เรื่องราวของพอดแคสต์ของเราเราไปเจออะไรมาเราถ่ายรายการอะไรมาก็อยากเรียนรู้อะไรมาก็อยากจะมาเล่าต่อให้เพื่อนฟังเป็นไงเสียงนุ่มไหม
เขาต้องทำเสียงนุ่มๆน่าฟังมันจะได้ดูแบบเพื่อนๆเปิดฟังในรถหรือเปิดฟังก่อนนอนเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้
เหรอ อ๋อเหรอ และคุณยังอยู่กับเรานะครับผมก้องนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวแล้วเปิดเพลงให้ฟัง
ไม่อันนั้นดีเจ
อันนั้นดีเจเสียงต้องกระเสากระเสาเงี้ยเหรอ
เสียงต้องละมุน
เหรอแต่มันก็เห็นหน้านะ
หวาน เอาเหรออันนี้ก็เห็นหน้าไงของเรามี
ไม่เหมือนพอดแคสต์มันก็เห็นหน้านี่หว่า
สิ่งที่ตั้งใจทำพอดแคสต์เนี่ยมันอาจจะเป็นบางมุมที่เราไม่อาจจะไม่ได้เล่าในรายการเพราะรายการเรามีอาจจะมีเวลา airtime ที่จำกัดในการเล่าการทำพอดแคสต์ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเอาอะไรที่หลังจากการทำรายการแล้วเนี่ยมาถามว่า รู้สึกยังไงที่ทำแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
โอ้ซึ่งจริงๆเลยนะก็มีเรื่องแบบอยากจะเล่าให้ฟังมีเรื่องที่เราเรียนรู้มาหลังๆเพราะทุกครั้งอ่ะที่เวลาไปออกรายการเนี่ยโอ้โหเดินทางไปหลายชั่วโมงคุยอีกหลายชั่วโมงแล้วเรียนรู้อีกหลายชั่วโมงผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญเลยอยากเอาสิ่งนี้มาเล่า
ครับ คือเพื่อนๆอาจจะเห็นด้านหน้าทางด้านรายการออกแล้วเงี้ยหลายอย่างอาจจะไม่รู้ข้อมูลเชิงลึกบางอย่างอะไรเงี้ยอันนี้อาจ มีโอกาสอาจจะเอามาแชร์ให้ฟังได้มาทำพอดแคสต์ในวันนี้ก็มาแชร์กันเรื่องนี้ดีกว่าหลายคนไปไหนมาไหนก็ถามผมเรื่องที่เฮียทำ
ก็
MCN แล้วก็หลายคนตกใจว่า อายุน้อยร้อยล้านสตูดิโอได้มีโอกาสต้อนรับนักไลฟ์มืออาชีพแล้วก็เป็นปรากฏการณ์แบบโอ้โหคนมาไลฟ์ขายของกันมีการมาเรียนรู้เรื่องการขายของมีการแชร์ประสบการณ์เนี้ย
ครับ
หลายๆคนรู้ว่าอายุน้อยร้อยล้านได้มีโอกาสทำ MCN อย่างเงี้ย
โอ้โห
อันนี้อย่ามาถามพี่ก้องว่าการเข้ามาทำ MCN ครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมว่าอันเนี้ย เปลี่ยนแปลงเลย เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลย
ครับ
อันนึงที่เรียนรู้แล้วมันกลับมาทำให้เรารู้ว่า นี่คือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำมาหากินทำธุรกิจหลายแบบเลยนะ แล้วทำให้กลับมาเรียนรู้อีกว่าจริงๆแล้วอะเวลาเราสัมภาษณ์แขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จแล้วกัน ปัจจัยหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือว่าเวลามีสิ่งใหม่อะแล้วเขาคว้าโอกาสเรียนรู้มันและคว้ามันได้ทัน ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเงี้ยวันที่คนยังไม่ค่อยใช้ Facebook แล้วกัน
อือฮึ
ยังไม่ได้ยิงโฆษณาใน Facebook คนที่ใช้ Facebook ก่อน ยิงโฆษณาก่อน เช่นแม่ค้าขายครีม ขายของออนไลน์ ขายของใน Facebook อะตอนนี้มียอดขายร้อยล้านพันล้าน
โอ้โฮ
กันเยอะนะ นั่นคือเพราะเขารู้ไง ตอนนี้ผมเชื่อว่าตอนเนี้ยหลายๆคนถึงพยายามเข้าไปตะครุบเข้าไปเรียนรู้ใน TikTok ไง
อืม
แล้ว TikTok เท่าที่รู้ตอนแรกผมรู้สึกว่ามันเฉยๆไม่ได้ถูกจริตทำให้รู้ว่าไอ้ TikTok เนี่ยไอ้ TikTok ที่ขายของซื้อของเป็นแบบว่า social platform social commerce เนี่ยเฮ้ยโคตรเก่งเลยว่ะ
อา
นั่นหมายความว่าพอเขาเก่งเนี่ยนั่นหมายความว่าเราทำคอนเทนต์และสามารถที่จะเป็น commerce ได้เนี่ยคือขายของกันได้ใน TikTok ทั้งที่เป็นคอนเทนต์โดยการบอกว่าปักตะกร้ากันไปมาเนี่ย
อืมๆ
อันเนี้ยคือเปลี่ยนแปลงรูปแบบนะเปลี่ยนแปลงรูปแบบอันที่หนึ่งก็คือว่า เราเองในฐานะคนทำคอนเทนต์เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปหาของที่คนเขา open เปิดไว้เอามาปักตะกร้าของเราโดยไม่ต้องไปขอคุยแล้วไม่ต้องไปเจอเจ้าของแบรนด์เลยนะเราฐานะเจ้าของแบรนด์ก็อยากจะให้คนเอาของเราไปขาย
มาขาย
เราก็แค่เปิด อนุญาตให้ทุกคนเนี่ยพันธมิตรทางธุรกิจ
อาๆ
เอาของของเราอะไปขายไปปักตะกร้าแล้วก็บอกสัดส่วนที่เขาไปขายได้เอาคลิปเราไปใช้ได้โดยที่ไม่ต้องคุยกันเลยนะหมายถึงไม่ต้องเจอหน้าที่แต่ก่อนนี่คือเป็นตัวแทนต้องไปขอเปิดใบอะไรเงี้ยนั่นหมายความว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง
อืมๆๆ
มันเปลี่ยนแปลงก็คือว่าในฐานะเจ้าของแบรนด์เนี่ย ที่แต่ก่อนอยากจะให้ของมาขายของเราอ่ะอ้าวเปิดบิลค่ะ
ครับ
เข้าไปซื้อนะคะเอาเข้ามาสมัครกันนะคะเป็นตัวแทนไม่สต็อกสินค้าค่ะเอาเข้ามานะคะเป็น
อา
dropship ค่ะเอาเข้ามานะคะเนี่ยเป็นแบบว่าตัวแทนไม่สต็อกไม่ต้องซื้อของเอาเข้าไปนะคะเอาไม่ต้องเอาของไปฝากขายหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะทลายกำแพงนี่เลย
อืม
อันที่สองเราเองเนี่ยก็อยากจะทำมาหากินไง แต่ก่อนนี้อยากจะของคนอื่นเข้ามาขาย ต้องไปเปิดบิล3กล่องเปิดบิล10กล่องไปสมัคร dropship
อา
ตัวแทนไม่ต้องสินค้าอาจจะเสียค่าแรกเข้า100อัน300 500ขายได้แบรนด์เดียวอันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไปเปิดดูว่าใน TikTok เนี่ยพันธมิตรเนี่ยเขามีอะไรบ้างไปเลือกสินค้าที่ถูกจริตกับเราแล้วเราคิดว่าอยู่ในฐานของคนดูของเรา เอาไปจัดการซะอันที่3เนี่ยเป็นการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีนะพี่ยุทธพวกเราเคยขายทุเรียนกันใช่ไหม
อา
โอ้โหความสวยงามที่เจ็บปวด ไลฟ์ขายของเมื่อเอาแค่แบบไม่กี่เดือนไม่กี่ปีนี่เองเราจะไลฟ์เราไลฟ์ใน Facebook ใช่ไหมพอเราไลฟ์ใน Facebook เนี่ยมีคนทักมาก็ต้อง F
ก็ต้อง F
เสร็จก็ต้องส่งของนั่นหมายความว่าพอเราไลฟ์เนี่ยแล้วมีคน F เนี่ยเราก็ต้องมีทีมงานอยู่หลังบ้าน
แพ็คของ
คอยดึงเข้าไปหรือไม่ก็ใช้แบบว่าใช้ระบบ360ใช้อะไรเข้าไปดูด
ระบบ ครับ
F เข้าไปเพื่อเป็นการตอบโอนเงินแล้วก็เช็คดูว่าโอนเงินหรือเปล่าโอนเงินเสร็จส่งไปยังคนส่งของ
อ่า
คนส่งของเสร็จแล้วก็มีใบเป็นโค้ดที่จะให้กับลูกค้าของเรา อันเนี้ยไลฟ์ข้างหน้า1คนมีทีมงานอยู่ข้างหลังบ้านก็ต้องมีสัก3คน5คน
ใช่
ของเรามีเป็น10คนเพราะว่าออเดอร์ค่อนข้างเยอะแต่พอเป็นอันเนี้ย TikTok ปักตะกร้าเนี่ยอ้าวเราไลฟ์เข้าไปไม่ต้องเลยนี่ว่าเขาปักตะกร้า
<chuckles>
TikTok เก็บเงินให้แล้วก็แทงไปข้างหลังทางแบรนด์ส่งของ
ใช่
เราไลฟ์อย่างเดียว
เราไลฟ์คนเดียวก็ได้
สนุกสนานไลฟ์กันเข้าไป
เออ
ที่เราบอกว่าที่ไหนเวลาอะไรก็ได้หยิบของมาโอ้โหอันนี้เพลิดเพลินเลยนะเพลิดเพลินอันนี้หนึ่งหมายความว่าเราในฐานะเราอยากจะเป็น creator ไงเราก็ไลฟ์ไปทำมาหากินที่เหลือเดี๋ยวให้
อ่า
TikTok กับเจ้าของแบรนด์เขาจัดการ
ใช่
แบรนด์ก็เอ้าเราอยากจะส่งเสริมการขายเอาพวกเราเอาของไปขายไม่ต้องคุยกับเขาเฮ้ยมันทำลายโลกหลายโลกเลยนะเลยทำให้เราไปดูงานที่จีนมา เป็นแบบว่า live commerce
อ่ะครับ
ไอ้ไลฟ์แบบเนี้ยเขาไลฟ์กันเดือดเลือดพล่านขึ้นมาก็เลยคิดว่าอ๋อสิ่งนี้ในประเทศไทยเนี่ย ยังไม่ได้มีแบบว่าหลากหลายที่จะคนที่จะมาดูแลใน creator สิ่งนี้เราเรียกว่า MCN Multi Channel Network
อือฮึ
ก็คือว่า MCN มีหน้าที่ในการสร้าง creator สุดยอดนักขาย
สุดยอดนักขายใช่
ให้ขายได้เก่งขึ้นเรื่อยๆก็หมายความว่ามา train กันไง
อ่า
มาบอกเทคนิคในการทำคอนเทนต์มาบอกเทคนิคในการเลือกสินค้าตอนนี้เรามาเลือกอะไรดีมารวมกลุ่มกันพวกเรารวมกลุ่มซึ่งตอนเนี้ยอายุน้อยร้อยล้านก็รวมกับ shopgenix
ครับ
ก็ MCN ก็คืออายุน้อยร้อยล้าน X shopgenix ตอนเนี้ยมี creator นักขายมืออาชีพกว่า 6,000 คน
6,000
ที่พร้อมที่จะบอกว่า train ทุกๆวันนะเรา train ออนไลน์ทุกๆวันทุกอาทิตย์ก็จะมาเจอกันทุกๆเดือนก็มาที่สตูดิโอแห่งนี้
อ่าฮะ ครับ
มาเพื่อว่าเราจะขายอะไรดีเราจะมีเทคนิคอะไรในการขายเราจะไลฟ์กันยังไงเรามีแคปชั่นแบบไหนเรามีเทคนิคอะไรมาแบ่งปันกันนักขายเก่งๆเขาขายกันเดือนนึงมียอดขาย4ล้านนะ
อืมอืมอืม
ขายของ4ล้านบาทหลักแสนนี่เจอกันเยอะหลักหมื่นนี่โอ้โหมีเป็นร้อยๆคนครับแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ย MCN เนี่ยเราก็จะมี The Creator ของเราเนี่ยมาประมาณสัก500คนมาแห่งเนี้ยในแง่ของ Creator ได้อะไร ก็เราจะไปขอในฐานะที่เราเป็นอายุน้อยร้อยล้านมีโอกาสได้เจอเจ้าของแบรนด์เยอะแยะเราจะไปขอ
อืม
GP ที่มันเยอะมากกว่าเดิมมาให้พวกเรายกตัวอย่างถุงขยะฮีโร่ถุงขยะฮีโร่เวลาที่คนอื่นเอาของไปปักตะกร้าแล้วกันเขาก็จะได้
ครับ
Open Rate ในจำนวนอาจจะ5บาท แต่ว่าถ้าเป็นสังกัดเราอาจจะได้10บาทที่อื่นเป็น Product อื่นอาจจะได้10บาทแต่ในช่วงเดือนนี้อาจจะได้
อืม
35% จากปกติ Open Rate 10% มาสังกัดเราและมาทำแคมเปญร่วมกับทางแบรนด์มาทำแคมเปญร่วมกับเราได้ 35โอ้นี่คือมาอยู่ในสังกัดได้เรียนรู้ด้วยได้
โอ้โห
GP ที่เยอะขึ้นด้วยได้ค่าคอมมิชชั่นที่เยอะขึ้นด้วย
ก็เราใช้อำนาจการต่อรองบางอย่างในการที่จะเอาไปเอา GP เพื่อให้สุดยอดนักขายของเราได้เงินที่เพิ่มขึ้น
ใช่ได้ส่วนแบ่งที่เยอะขึ้นเพราะว่าเรารวมกลุ่มกันเป็นพลังนักขายมืออาชีพในแง่ของแบรนด์ล่ะดียังไง
ครับ
นั่นหมายความว่าแบรนด์ก็ต้องการการสื่อสาร
อือฮึ
แบรนด์ปกติเราก็เปิดไงให้คนมาหยิบให้มาปักตะกร้าให้ GP เท่านี้
ครับ
แต่ไม่มีคนมาปักไงไม่มีคนเอาไปขาย
อือฮึ
หรือขายแล้วไม่ได้ยอดหรือไม่ได้มีอะไรหลายๆอย่างและถ้าเวลาที่เรามี
ใช่
creator ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะต้องปักแบบ Exclusive ถ้า Exclusive เนี่ยต้องปัก1ต่อ1นะแต่ถ้าไม่ได้เข้ามาระบบ MCN เนี่ย 6,000 คนของเราต้องปัก1ต่อ1ไม่ต้องทำลิงก์แค่ทีเดียวครับไม่ต้อง Exclusive ไปทั้ง1ต่อ1ไป 6,000 คนเลย
อ
ในแง่ขืองแบรนด์ก็จะได้นักขายมืออาชีพที่ลุ่มหลงกับการขายและไลฟ์ตลอดเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูเดี๋ยวจะให้เห็นภาพให้ดูคือเวลา500คนมาเนี่ยทุกๆอาทิตย์เราก็จะทุกๆเดือนที่มาที่สตูดิโอแห่งเนี้ยก็จะมาเรียนรู้ว่ามีเทคนิคใหม่อะไรอันนี้มือใหม่ต้องทำแบบนี้อันนี้เก่าแล้วมีเทคนิคขึ้นมาปกติเนี่ยแบรนด์เขาจะไม่ได้ส่งของให้ทุกคนเป็นพันคน
ม ครับ
แบรนด์ส่งของให้คนเป็นพันคนก็เหนื่อยเหมือนกันนะหรือแม้แต่คนที่เพิ่งเริ่มเนี่ยทางแบรนด์ไม่ได้ส่งไปให้มาที่แห่งนี้เรามีของมาให้
อืม
เรามีบูธมาเลยเอามาสแกนกันเลยแบรนด์ก็สแกนกันเลยทาง creator ก็เอาของมาไลฟ์กันเลยโหสนุกสนานมาก
สนุกคือผมเห็นน่ะผมแบบก็ตกใจเหมือนกันนะบางคนน่ะที่เข้าไปถามเนี่ยถามว่าวันหนึ่งอะไลฟ์กี่ชั่วโมงผมเคยเจอสูงสุดนะวันหนึ่งไลฟ์16ชั่วโมงเพื่อน
ใช่
คืองงมากอ่ะกินข้าวยังไงพี่ก็พักเบรกกินข้าวแล้วก็แต่ก็คุยกับลูกค้าอยู่กินข้าวอยู่ข้างๆเวลาเข้าห้องน้ำก็ขอลูกค้าไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
อะไรแบบเนี้ยผมว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้การขายของแบบง่ายขึ้นอ่ะ
Live commerce มีแพลตฟอร์ม TikTok
ครับ
เราไลฟ์ได้ทำคอนเทนต์ได้ที่เหลือแบรนด์กับทาง TikTok ทางหลังบ้านเขาจัดการให้ก็มีหน้าที่ไลฟ์อย่างเดียวไง
อืม
หน้าที่ทำคอนเทนต์อย่างเดียวอันเนี้ยมันทำลายกำแพงเลยนะบางคนมองว่าเป็นโอกาสก็เป็นโอกาสนะบางคนมองเป็นบอกว่าสิ่งที่มันยากมันอาจจะยากนะนี่คือว่าเขาคิดว่าเขา บอกจะเป็นนักขายไงถ้าขายของในตลาดสมมุติพี่จะเหมาแผงหรือพี่จะหาค่าเช่าแผงเนี่ยก็ต้องจ่ายล่วงหน้า1เดือน2เดือน
อ่าใช่ จ่ายค่าเช่าจ่ายนู่นนี่นั่น
จะกี่หมื่นอะไรก็แล้วแต่ เอาของไปขายก็ต้องไปเอาของไปเรียกของมามีความเสี่ยงก็ขายเหมือนกันไงไปเปิดร้านขายตั้งแต่7
อ่า
โมง
ใช่
จนถึง6 โมงเย็นก็เหมือนกันอาจจะมีลูกน้องอันนี้ไงไม่ต้องเช่าแผงกูเปิดแผงในนี้เลย ไลฟ์เลยจะขายได้หรือเปล่าไม่รู้ไงแต่ได้ก็เป็นโอกาสไงแต่มันไม่มีต้นทุนที่ต้องเสียไง
อ๋อ อืม
ก็ลองกันดูซัดกันดูว่าเราจะได้หรือเปล่าเพราะเขาคิดว่าเวลาที่ผมเห็นทุกครั้งที่เขามาสอนนะโค้ชธนัทเขามาสอนเขาบอกว่าบางคนเวลาจะไลฟ์ไงเขินอายไงอุ้ยฉันหน้าตาไม่สวยขายของขาวหุ่นฉันไม่ได้สวยฉันไม่ได้ขาวฉันจะขายของฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ดูแล้วบอกว่าเหมือนพรีเซนเตอร์
อืม
ไม่ต้องไงเขาบอกว่าเวลาคนซื้อของอ่ะในตู้เย็นตู้แช่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาดูคนขายเหรอ
อา
เขาไม่ดูคนขายเขาดูของที่คุณเอามาขายมันโอเคเปล่าอย่าเพิ่งคิดผิดเขาไม่ได้ซื้อของจากพี่ยุทธ
ใช่
เขาอยากจะซื้อมอนเบลจากพี่ยุทธนั่นหมายความว่าถ้าคุณเลือกของมาให้ถูกต้องกับเพื่อนๆและแฟนๆหรือฐาน target คุณ
ครับ
โอกาสที่คุณจะขายมันก็ได้ไง
ขายของได้
ขายชิ้นแรกได้เดี๋ยวก็มีชิ้นที่2ชิ้น2ได้ก็มีชิ้นที่3ชิ้น3ได้ก็อาจจะได้มีเงินรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเพราะว่าอันนี้มันฟรีไง เน็ตก็มาใช้เน็ตที่ Mushroom Studio ได้
คราวนี้คำถามสำคัญแล้วเฮียผมว่าเพื่อนๆอ่ะเจอผมจะถามผมเยอะมากเรื่องแบบว่าแล้วจะเริ่มยังไงอ่ะ ต้องใช้อะไรอ่ะไม่รู้จะเริ่มยังไงจะใช้วิธีการไหนไม่มีกล้องดีๆไม่มีโทรศัพท์ดีๆหรือไม่ได้มีวิธีคิดว่าจะเริ่มจะเข้าไปสู่นักขายมืออาชีพเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว
ครับ
ก็ให้โอกาสตัวเองใช้โทรศัพท์เราที่เรามีแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองค้นหาความรู้ซึ่งของเรามีสอนฟรีอยู่แล้ว
อือฮึ
ฮะมีเวิร์กช็อปฟรีทั้งออนไลน์ทั้งที่สตูดิโอแห่งนี้
ครับ
ทั้งสตูดิโอ shopgenix มีของบอกมาให้เลือกแล้วเป็นพันๆรายการที่ทุกคนขายแล้วขายได้มีค่าคอมมิชชั่นที่มากกว่าที่เราจะไปปักเองก็ลองดูก็แค่เปิดโอกาสในเมื่อคนอื่นทำได้เราก็มีโอกาสที่จะทำได้ไม่ได้มีข้ออ้างอะไรทั้งสิ้นก็คือว่าในเมื่อคนอื่นทำได้บางคนเป็นป้าอายุ70 บางทีเป็นคุณลุงอายุ65เขาขายได้แล้วก็มีโอกาสที่จะขายได้ไง
อืม อ่า
ไม่ต้องมีข้ออ้างให้ตัวเองไม่ต้องลงทุนล่วงหน้าไม่ต้องใช้ทุนไม่ต้องอะไรเลยก็ลองดู
ผมเจอลุงอายุ75วันนั้นไปคุย
ขายอุปกรณ์ช่าง
ใช่เดือนละ300,000
ยอดขายเดือนละ 300,000
เออ
นี่เหมือนขายของในตลาดเลยนะ
อ่าฮะ
มาขายของในตลาดหรือขายของตามห้างขายของหลังรถขายของตามงานแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเปิดท้ายขายของ
อ่าใช่
ขายของตามตลาดแบบว่า market ตอนกลางคืนนั่นก็ต้องมีค่าล่วงเวลาต้องมีค่ามัดจำล่วงหน้าค่าเช่าแผงเอาวันหนึ่ง300 500ค่าเช่า 3,000 9,000
อือฮึ
เอามีของไปสต็อกมาก่อนเอามาขาย ค่าเดินทางไปขายอะไรก็แล้วแต่เก็บตังค์อันนี้ก็ถ้ามันต้องลองก็ลองดิ ก็มือถือก็เน็ตอ่ะ
อ่า
ของไม่ต้องลงทุนไงไปเอาตะกร้ามาปัก ถ้าไม่ได้ก็เป็นการเรียนรู้
อืม
ก็หวังว่าจะได้เพราะว่าบททดสอบมีแล้วว่าคุณป้าทำได้คุณลุงทำได้
ใช่
คุณน้องทำได้คุณพี่ทำได้เราเองก็อาจจะคนที่ทำได้อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนแต่มีคนที่สำเร็จมาแล้ว
ใช่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองมาดูนะติดตามข่าวสารตามแบบแฟนเพจของเราว่า ของเราเนี่ยจะจัดกิจกรรมแบบเนี้ยทุกๆเดือนนะปลายๆเดือนละ1ครั้งเนี่ยโหอยากให้เพื่อนๆมาเห็นแบบว่า
เดือนละครั้ง
<laughs> นักขายมืออาชีพเขามีความกระหายในการเรียนรู้ที่อยากจะขายอยากจะไลฟ์อยากจะหาของไปขายอยากจะสร้างอาชีพอะไรเงี้ยผมว่าหลายๆคนอ่ะที่มาถามผมแล้วกันนะก็อยากจะให้แบบเฮ้ยมาลองอย่างน้อยเข้ามาดูว่าให้มันเกิดแรงบันดาลใจว่าแบบอ๋อคนอื่นเขาก็ขายได้ลุงยังขายได้ <laughs> ป้ายังขายได้เด็กแบบตัวเล็กๆอ่ะก็มาขายของอะไรเงี้ยเฮีย
ครับ ขายชิ้นแรกให้ได้
อืม
ชิ้นที่2จะตามมา
ก็
และนี่คือมีบทพิสูจน์ความสำเร็จมาแล้วว่าทุกๆคนทำได้
ฝากเฮียกำลังใจและต้อนรับนักขายมืออาชีพที่เขาจะมาร่วมกับอายุน้อย
ครับ
X shopgenix กับเราครับ
ครับขอต้อนรับนะฮะผู้ที่กำลังจะเป็นนักขายมืออาชีพทุกคน MCN อายุน้อยล้าน
ครับ
X shopgenix พร้อมจะดูแล creator ทุกคนเราสัญญาว่าเราจะหาของดีๆมาให้สม่ำเสมอ
อือฮึ
เราจะหาค่าคอมมิชชั่นที่เยอะขึ้นเราพร้อมที่จะนำเทคนิคเราพร้อมที่จะนำความรู้ใหม่ๆนะฮะเพื่อทุกคนสามารถเป็นสุดยอดนักขายมืออาชีพเป็น top creator ที่จะเดินเคียงข้างพวกเราครับอายุน้อยล้าน X shopgenix MCN TikTok ครับ
ค่าคอมสูงสุดที่เคยหาได้เผื่อเพื่อนแบบอยากจะมา
35%
โหคือของ100 บาทได้35 บาท
ใช่ shopgenix คือ MCN อันดับหนึ่งของประเทศ
ครับ
ที่มียอดขายแต่ละเดือน TikTok เขามีหน้าที่วัดมาว่าแต่ละเดือนใครเป็นคน MCN ที่มียอดขายเยอะที่สุด shopgenix มีประมาณเดือนละ100 กว่าล้าน
โห
โดยเฉลี่ยนะของที่ขายได้ดีเป็นของที่ทุกคนอาจจะไม่เชื่อ
อ่า
ข้าวสาร น้ำมัน ผงซักฟอก
อ่าอ่าอ่า
แพมเพิร์ส
ทิชชู่
เสื้อกันฝนทิชชู่
เออ
ยาเข่าเสื่อม
อืม
อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะของหลายๆอย่างมันเหมาะสำหรับในคนที่เป็นกลุ่มของเราท
อืมี่
เราสามารถที่จะขายได้นึกว่าทำธุรกิจแล้วกันผมเชื่อว่าขายของในตลาดนะ เวลาเราไปเหมาแผงเราไปเหมาของเราไปเข้าห้างอะไรแล้วแต่ ยอดขาย100,000ก็จะมีหักค่าเช่าหักค่าแอร์หักค่าเอาของเงินมาหมุนล่วงหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ขาย100,000อ่ะ ผมว่าเหลือมาสัก10,000อ่ะ
อืม
15,000ก็ 10-15% หรือถ้าขายได้ล้านหนึ่งอ่ะก็เหลือประมาณ100,000แต่ขายล้านหนึ่งก็น่าจะมีสต็อกประมาณสัก2 ล้านนะโดยประมาณ 2-3 ล้านเวลาที่จะขายของเนี่ยนะมาอันเนี้ย ขายล้านหนึ่งเหลือ 20% อ่ะ
อืม
เหลือ 200,000 ขาย100,000เหลือถ้า 20% ก็เหลือ 20,000 ทำคนเดียว
อืม ใช่
ลุยคนเดียว
ไม่
ไม่มีเงินลงทุน
ใช่ไม่ต้องแบ่งใคร
ไม่ต้องแบ่งใคร
ไม่ต้องสต็อกสินค้า
ไม่ต้องสต็อกสินค้า
เออ
มือถือเครื่องเดียว
ใช่แค่เสียเวลากับมันหน่อย
ล้านหนึ่งได้ 200,000 อ่ะ
โอเค
ผมว่านี่ถ้า 20% แฟตนะบางอันก็อาจจะได้ 5% 10% บางอัน 35 บางอัน 40 ก็ผมว่าเฉลี่ยสัก 15% อ่ะ
อืม
ทำคนเดียว ไม่มีเงินลงทุนมีมือถือเครื่องเดียว
อืม
ติดไวเลสสักอันนะ
<laughs> ร้อยกว่าบาทนะไม่เลย
ก้องสตอรี่พอดแคสต์